นะครับมาร์คขึ้นเวทีขนอมเตือนรัฐบาลอย่ากดความคิดเยาวชนเนี่ยนะนะ นายอภิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเวทีนะขนอมภาคใต้เตือนรัฐบาลอย่ากดความคิดเยาวชนคือพูดง่าย รัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่แก่ๆเท่าๆหกเจ็ดสิบ คุณอย่าไปบอกโอ้โห ผมแก่แล้วผมเกิดมาก่อน เด็กๆพวกนี้วิจารณ์รัฐธรรมนูญเคยอ่านรัฐธรรมนูญไหมรู้จักไหมรัฐธรรมนูญคืออะไรโอ้โหเนี่ยอย่าไปกดความคิดที่ผมเห็นด้วยกับคุณอภิสิทธิ์นะ ต้องออกมาช่วยกัน ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กๆประท้วงกันไปแล้วก็เสร็จแล้วก็มีคนมาขู่ว่าเดี๋ยวก็ต้องติดคุก นะเดี๋ยวก็ต้องหนีออกนอกอะไรอะไรเงี้ยอย่าให้คนมากดความคิดทำลายความคิด นะครับหาว่าเด็กไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญบ้างอะไรบ้างแล้วคุณรู้ได้ไงเขาไม่เข้าใจ เด็กเขาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเต็มไปหมด นะเพราะนั้นเนี่ยเ, เห็นด้วยนะครับที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาช่วยเตือนรัฐบาลว่าอย่ากดความคิดอย่าไปกด เด็กเขาอยากแสดงออกก็พูดอย่าไปกลัว นะ นะครับนี่คือดีก็ต้องช่วยกันครับก็ขอบคุณคุณอภิสิทธิ์นะครับ นะครับที่ออกมานะครับที่ขนอมนะครับ อืม นะครับ ภูเก็ตจะไม่ทนประมาณสามสิบคนรวมตัวกันอ่านแถลงการที่ปลายแหลมสะพานหินภูเก็ตโอ้ยตัวนั้นนะครับ รวมตัวกันนะครับเนี่ยไม่ทนทนไหวไหมนะภูเก็ต เพื่อนผมอยู่ภูเก็ตเนี่ยตายอย่างเดียว ทุกธุรกิจตายอย่างเดียวเพราะทุกภูภูเก็ตเนี่ยท่องเที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอย่างอื่นเลย นะพอท่องเที่ยวเจ๊งเนี่ยคือจบร้อยเปอร์เซ็นต์สนิท ก็เพื่อนผมเป็นเจ้าของโรงแรม นะเจ้าของบริษัทไอ้อะไรเขาเรียกอะไรไอ้อะไรว่ารถเช่าสนามบินเจ๊งอย่างเดียว นะวันก่อนดูคุยกับซันเจ้าเจ้าเจ้าของรถเช่าเจ๊งอย่างเดียว โรงแรมเจ๊งรีสอร์ทเจ๊งจักรยานให้เช่าเจ๊งร้านค้าทุกอย่างเจ๊งเพราะ ภูเก็ตพึ่งพานักท่องเที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เจ๊งอย่างเดียว นะครับเข้าใจไหม นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยการชุมนุมสิบสี่ตุลาเนี่ยคนที่เขามาเนี่ยไม่ใช่เพราะนักศึกษานะ เขาเป็นพวกที่อะไรจะไม่ทนคือทนไม่ไหวอ่ะคือคืออยู่เฉยๆตายอ่ะ อย่างน้อยๆก็มา แหกปากอะไรบ้างนะมามาดูบรรยากาศบรรยากาศมันเผื่อจะผ่อนคลายบ้าง นะครับผมเชื่อสิบสี่ตุลาเนี่ยมากันเยอะไม่ใช่ ห้าพัน แบบที่ศรีสุวรรณเพื่อนรักว่า นะครับ อืม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทอดกฐินนะครับ นะครับหลายๆคนก็จะไปทำบุญทำทาน นะพนักงานที่สมุทรปราการไปทำบุญที่แปดริ้วบ้านผมทำไปทำมาก็คนขับรถบัส อาจจะไม่ชำนาญทาง พอมาถึงบริเวณในเมือง เอ่อแปดริ้ว ก็ไม่ดูแล้วครับมีทางรถไฟวิ่งเข้ามาเลย รถไฟเขาก็ให้สัญญาณแล้ว บีบเอ่อปล่อยเสียงบูดก็ปรากฏว่ารถมันติดแอร์ก็ไม่ได้ฟังนะไม่ได้ยินก็รถก็เลยไปชนกับ รถไฟชนตรงหัวสะบัด ทำไปมาคนตายไปยี่สิบตามข่าว นะครับไปทำบุญกลับก็ต้องกลายไปละไปตายซะที่แปดริ้ว นะครับการรถไฟแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้าง อยากจะฝาก การรถไฟนะ ต้นไม้ต้องตัดอย่าให้มันบัง ที่กั้นหาเงินลงทุนหน่อยนะฮะนะที่กั้นไม่มี ถึงแม้จะมีสัญญาณแต่ไม่มีที่กั้นถ้ามีที่ถ้าถ้ามีที่กั้นมันก็คงจะไม่เกิดแบบนี้ ก็ดูแลญาติคนตายจะเรียกร้องจากคนขับเรียกจากรถบัสเรียกจากประกัน ถ้าเงินไม่พอก็อาจจะต้องไปเรียกร้องจากการรถไฟหรือเปล่า นะการรถไฟก็ต้องไปดูนะว่าคุณมีส่วนประมาทไหม ถ้าประมาทก็ต้องร่วมรับผิด นะครับเพราะอะไรที่กั้นไม่มี นะครับนี่ก็คือปัญหา นะครับปัญหาความประมาทเนี่ย ไม่น่าเกิดขึ้นเลยถ้ามันมีที่กั้นมันก็จบเลย นะเพราะมันไม่มีที่กั้นไม่มีเงินซื้อหรือไงไม่มีงบประมาณหรือไงการรถไฟฝากด้วย ฝากพิจารณานะ นะครับนะเข้ามาเนี่ยให้ความรู้เนี่ยเนี่ยผมจะเตือนสติการรถไฟนะช่วยกันแชร์เนี่ย แชร์ไป ผมก็เคยได้รับเชิญจากการรถไฟไปบรรยายนะหลายหลายครั้งนะ ทั้งเรื่องทุจริตเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเนี่ยนะลองไปถามพวกอนาบาลการรถไฟคือฝ่ายกฎหมายเขาเรียกอนาบาลถ้าจำไม่ผิด นะครับปกติผมก็จะเป็นผู้บรรยายอยู่แล้ว นะครับนะนะครับเอ่อนะครับเอาอ่าเนี่ยสายชาร์จ นะครับก็นะฮะก็สู้กันต่อไปชีวิต อืมนะครับเพราะกล้องกันถ่านหมดก็เลยเอ่อ เอ่อนะครับ สบายสบายนะ โคราชผู้ว่าฝ่าสายน้ำช่วยเหลือชาวบ้านอืมนะครับชาวบ้านนะครับนายกไปไงไม่เห็นฝ่าสายน้ำเลยลุงตู่ เอาจุดประทัดแล้ว นะครับ จุดประทัดนะฮะ อืม เอ่อจุดประทัดวันนี้ก็มีการทำบุญนะฮะ นะไม่ใช่จุดประทัดไล่ผมนะเดี๋ยวบางคนบอกตายหาแล้วเดชา มีคนจุดประทัดไล่มึงแล้วใช่ไหมหอกหักสากกระเบือเขาไม่ได้ไล่กู อืมนะครับ นะเข้าใจนะนี่นะฮะนี่ก็นะ เนี่ยทาง YouTube ก็นะครับหลายๆคนนะครับก็สวัสดีทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะ นะครับ TikTok ด้วยอะไรด้วยนะครับเราก็ยังรักกันเหมือนเดิมเนี่ยผู้ว่าเขาเนี่ยก็ฝ่า ลงน้ำเนิมอืมนี่สวไม่คนแล้วสวสมชายสวนอนุกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เสียงชี้ขาดยันแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกต้องทำต้องทำประชามติก่อนตั้งสสรเนี่ยมานะครับ เนี่ยคนนี้ก็เหมือนกันนะเดินสายนั่นแหละ จะไม่ให้แก้อย่างเดียวแล้วบอกต้องทำประชามติก่อนมันก็เสียเวลานะครับไม่ต้องไปทำแล้วประชามติก็ตั้งสสรไปเลยก็มาจากประชาชนสองร้อยคนก็จบแล้ว เนี่ยดูแล้วมันไม่อยากแก้แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อไม่อยากแก้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวสมชายเนี่ยรับเงินเดือนเนี่ยเดือนละแสนกว่าสองแสนเนี่ยเนี่ยสวเราอะคือไม่อยากแก้เลย นะอนุกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญบอกไม่ใช่เสียงชี้ขาดแล้วตั้งทำหอกทำดาบอะไรนะครับ ตั้งทำหอกทำดาบอะไรครับ อนุการอนุอนุกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญถ้าไม่อยากแก้แล้วจะตั้งทำหอกทำดาบอะไรท่านสว นะ ท่านมาจากรัฐประหารมาจากคอสชท่านก็พยายามจะรักษาอำนาจของท่านไว้ นะ ท่านก็อยากจะค้ำบัลลังก์ลุงตู่ลุงป้อมจะได้อยู่กันนานๆทุกคนจะได้ไปไง เอ่อมีความสุข รับเงินเดือนต่อไป นะคณะรัฐประหารก็อยู่ไปทั้งหมดเท่าไหร่แปดปี นะท่านก็มีสิทธิ์เลือกนายกนายกก็ต้องแคร์ท่านท่านไม่อยากแก้แล้วดูแล้ว ไม่ต้องไปทำประชามติแล้วครับเสียอีกเป็นหมื่นล้าน นะไม่ต้องนะครับ แก้แก้ไปครับ ตำรวจตึงกำลังกว่าหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันคนรับชุมนุมใหญ่สิบสี่ตุลานี้ปัดข่าวออกหมายจับแกนนำโอ้โหเอามาทำไมวะเนี่ย หมื่นห้าพัน คนเนี่ย แล้วใครจะไปจับผู้ลงผู้ร้ายนะมา ม็อบกันหมดแล้วนะใครจะมาจับผู้ร้าย นะครับ เนี่ยนะครับ นะฮะแล้วหมื่นห้าพันคนเนี่ยเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่อะ เนี่ยค่าใช้จ่ายวันละพันได้ไหม เกินไหม น่าจะเกินพันในวันเนี่ย นะครับ เนี่ยถามพวกตำรวจวันละเท่าไหร่แล้วคิดดูเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นร้อยล้านหรือเปล่าเนี่ยต้องมารักษาความปลอดภัยตำรวจก็ลำบากอ่ะ แล้วใครจะไปดูแลอยู่ตามโรงพักไปจับคนลงคนร้ายพนักงานสอบสวน เดี๋ยวนี้นะคดีไหนที่มีตำรวจต้องมาขึ้นศาลนะเลื่อนหมดครับ ต้องไปม็อบไปอบรมไปอะไรหมดอ่ะ คดีก็ไม่คืบหน้า ค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันล้านแล้วเนี่ย โอ้โหหมื่นห้าพันคนเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่ค่าเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักค่าอะไรโอ้โห นะครับนะครับเนี่ยหนักเลยครับ โอ้โห มองไปทางไหนก็เจอแต่ศรีสุวรรณเนี่ย นะบอกคนมาแค่ห้าพันก็หรูแล้วโถศรีสุวรรณอย่าไปพูดเยอะเลย เหมือนกับไปเหยียดหยามเขานะไปไหนมาไหนก็ระวังหน่อยนะ ผมเป็นห่วงศรีสุวรรณเนี่ย ชอบบอกเอามาห้าพันเนี่ยเคนถล่มบ้าน ผวาทั้งซอยเคนขุดอุโมงค์ระบายน้ำถล่มบ้านย่านอุดมสุขพังยับโอ้โห ผวาทั้งซอยเคนขุดอุโมงค์ระบายน้ำถล่มอุดมสุขนี่บ้านเก่าผมนะเนี่ย โอ้โหเนี่ยเครนเคินนี่ไม่ระวังนะเนี่ยบ้านเบิร์นเขาพังเลย เออทำอะไรเนี่ยมันระวังกันหน่อยนะเมืองไทยเนี่ยมัน อืม อืมอมเบี้ยเลี้ยงอีกต่างหากอ๋อใช่ใช่คดีอมเบี้ยเลี้ยงตำรวจเนี่ยไปถึงไหนแล้วอมเบี้ยเลี้ยงอ่ะ อืมนะ ชอบอมนะอืมนะครับพวกนี้ไม่รู้ทำไมอะไรอมเอาสากกระเบือให้มันหน่อยดีไหมพวกตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยอมเบี้ยเลี้ยงโควิดแล้วงานนี้เราเบี้ยเลี้ยงนี่จะโดนอมไหมอืมเอาสากกระเบือยัดปากผู้บังคับบัญชาผู้การผู้บัญชาการนะ โอ้โหนี่ก็เคนถล่มแล้วบ้านเขาเสียหายเนี่ยต้องรับผิดชอบกันนะ ระวังกันบ้างครับ เออ โพลชี้เอ่อผลสำรวจชี้ โพลชี้สิบสามตุลาคนไทย เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รำลึกถึงภาพดีๆ ร่วมน้อมรำลึกวันสวรรคต ในหลวงรัชกาลที่เก้าอืมนะครับอันนี้ก็สำนักโพลนะอืม นะครับตอนนี้คนก็ดูเนี่ยเขื่อนขุนด่านเนี่ย รับน้ำได้แค่ไหนเนี่ยน้ำเริ่มมาแล้วขุนด่าน นะครับเขื่อนขุนด่านที่อะไรนครนายกเนี่ยคนก็กลัวจะเขื่อนแตกเขื่อนอะไรไม่ต้องห่วงครับ นะอืม อืม นะครับ อืม เนี่ยนะครับนี่ก็ว่ากันไปนะ